สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตรโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ตอนนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นั้นนะคะ ท่านวีรชัยประเสริฐโสนะคะ ก็มา ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นประธานบ้างนะคะ ก็ร่วม ถ่ายรูปนะคะ เป็น กับ ทุกคนหน่วยงานที่มาร่วมงานกันนะคะ
เรียนเชิญนะครับท่านที่กำลังเดินทางมาถึงก็จับจองที่นั่งได้เลยนะครับทั้งสองฝากฝั่งนะครับคือฝั่ง
ก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านสำนักงานสตงนะคะ ผู้หญิงนะคะ
ตะวันตกและก็ฝั่งตะวันออกนะครับก็มีเก้าอี้
หัวหน้าสำนักงานสตงสุรินทร์นะคะ
รองรับท่านทั้งหลายอยู่นะครับเรียนเชิญได้ท่านใดสะดวกนั่งกับพื้นก็เรียนเชิญได้เช่นเดียวกันก็มีเสื่อ
ก็มาร่วมนะคะ ช้างที่มาในร่วมในวันนี้ก็จะมี น้องขวัญซ้ายมือพี่ฟ้าใสขวามือนะคะ
ปูต้อนรับนะครับก็จะได้นั่งได้สบายเช่นเดียวกันก็นวด
เจ
ตัวไปในตัวนะครับผม
ไม่ยอมขึ้นไปแล้วค่ะ
คือท่านใดที่ลุกแต่เช้า จนลืมทานกาแฟทานโอวัลตินก็เรียนเชิญได้เช่นเดียวกันนะครับที่จุดอำนวยการเรามีบริการนะครับกาแฟดำกาแฟ
นะคะตอนนี้ก็ร่วมแล้วนะคะท่านวีรชัยประเสริฐโส เสื้อเหลืองนะคะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะคะ
three in one หรือโอน
เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สา
สา ธุ
กราบนิมนต์พระครูปริยัติกิจธำรง รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดกลาง เมตตากับเมตตากล่าวสัมโมทนียกถา เวลาอันสมควรครับผม
ขอเชิญพรท่าน วิริชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าการสุรินทร์ ท่านอรุณรัตน์ ทินชนะท่านผู้ตรวจ กรมพัฒนาชุมชน คณะส่วนราชการ ทุกท่านญาติโยม บรรยากาศดีเนาะ ครึมครึม <laughs> เดี๋ยวค่อยมากันแล้วกันนะ <laughs> อย่าเพิ่งมานะ ใน ความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่คำคำหนึ่งน่าจะเหมาะกับยุคสมัย เขาบอกความทุกข์มันไม่ใช่ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ แต่มันเกิดจากสภาพการปรุงแต่ง ของใจเราเสียส่วนใหญ่ หลักคณิตศาสตร์มันก็จะมีเหตุมีผลอยู่ในตัว แต่ความทุกข์มันก็จะมีเหตุมีผลแต่ว่าเราจะจับทฤษฎียากหน่อย แต่ว่ามันเกิดจากการปรุงแต่งของใจเรานี่แหละส่วนใหญ่ เมื่อมองถึงการปรุงแต่งของใจ บนฐานของความเปลี่ยนแปลง ภาษาบาลีใช้คำว่าสัพเพสังขาราทุกขา ความทุกข์เกิดจากการปรุงแต่งนี่แหละ เมื่อวานก็ปรุงแต่งชุดใหญ่หกต่อสาม อาจจะมีทั้งคนดีใจอาจจะมีคนทุกข์ใจประมาณนี้ ประสบการณ์ของชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวัน ดังนั้นการการปรับ จูนใจเรา ก็มีความจำเป็นเพื่อสร้างความสมดุลของใจให้อยู่เป็นสุข ดังนั้นมองอย่างนี้เขาจึงบอกว่า ประการแรกก็ ปิดตาสองข้างปิดหูสองข้าง ปิดปากเสียบ้างนั่งนอนสบาย หมายความว่าสิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่เข้ามากับเรา อะไรบ้าง ไม่เป็นประโยชน์อะไรบ้างที่เป็นประโยชน์ เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหรียญมักมีสองด้านเสมอ เมื่อเรามองด้านหนึ่งก็ดูดีมองอีกด้านหนึ่งก็ดูไม่ดี ก็อยู่ที่มุมมองของเรานี่แหละว่าเราจะมองมันยังไง ดังนั้นถ้าจะกล่าวสั้นๆว่าจงมองความจริงจากความจริง อย่ามองความจริงจากความรู้สึกของเราหรือมองความจริงจากความคิด เพราะถ้าเรามองความจริงจากความคิดเราก็จะไม่พบความจริง เราจะพบเฉพาะเหยื่อทางความคิดของเราเท่านั้น คือใจเราแสวงหาความตอบอยู่แล้วในตัวมันเองในการมองสรรพสิ่ง ดังนั้น ถ้าบอกว่าบางสิ่งบางอย่างก็มันก็จะค่อยลืมเลือนไปตามกาลเวลามันก็เปลี่ยนไป ไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไรถาวร หลวงพ่อประยุทธ์ประยุทธ์โตหรือสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ใช้คำว่า ชีวิตเรามันไม่คงที่ชีวิตเรามันไม่คงทนชีวิตเรามันไม่คงตัว มันเปลี่ยนแปลงตามสภาพการดังนั้นประสบการณ์ของชีวิตอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์ก็ ก็เหมือนกับร่างกายเรานี่แหละทานอาหารอันไหนที่มันไม่เกิดประโยชน์เราก็ ร่างกายมันก็ขจัดออกไป เพราะว่าถ้าเก็บไอ้ของไม่เกิดประโยชน์ร่างกายก็สู้ไม่ไหวมันก็ร่างกายมันก็ถ่ายเทถ่ายโอนไปตามสภาพการสร้างความสมดุลของร่างกาย จิตใจของเราก็เหมือนกัน อะไรที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราแล้วเกิดประโยชน์ก็ใช้ไป อันไหนไม่เกิดประโยชน์เพราะว่า ตอนหลับตากับลืมตามันก็คนละเวลากันดังนั้นก็ กักเก็บส่วนที่เกิดคุณเกิดประโยชน์สำหรับการใช้ชีวิตของเราเสียดีกว่า ไม่ต้องไปจมอยู่กับความคิดที่มัน มันก่อตัวในทางลบนะกรอบความคิดกรอบความ คิดต่างๆที่มันสั่งสมอยู่ในร่างกายเราในชีวิตเราเนี่ยมันเกิดจากการประสบการณ์ทั้งนั้น ดังนั้นก็เลือกประสบการณ์ที่เป็นคุณประโยชน์ นั่นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือ ร่างกายมันก็ยังขจัดความสิ่งของไม่ดีออกจากร่างกายไป ชีวิตของคนเราก็เหมือนกันความคิดมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบอ่ะ คืออย่าแสวงหาความสมบูรณ์แบบกับมนุษย์คนเดียว เพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วมันไม่มี คนเราก็มีความพร่องอยู่ โอ้คนนี้หน้าตาดูดีนะ แต่ตัวเตี้ยไปหน่อย คนนี้ก็ดูดีมันก็จะมีมุมมองให้เราได้คิดในทุกมิติอ่ะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอก ดังนั้นเมื่อมองความไม่สมบูรณ์แบบ เราก็จะมองว่าอะไรที่มัน มันไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเราก็ละทิ้งมันบ้าง ความคิดความรู้สึก การผูกยึดติดกับความคิดอันใดอันหนึ่งที่ สภาพมันเปลี่ยนสังคมมันเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยน นะเหมือนองค์ความรู้ทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้ท่านผู้ช่วย ฝ่ายดิจิตอลเรามาด้วย โลกมันเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนเราก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ เหมือน เทคโนโลยีมาใหม่ๆคุณครูผู้เฒ่าก็ลาออกกันระนาวประมาณ เพราะเราไม่ปรับตัวเราก็อยู่ไม่ได้ ยิ่งพระสงฆ์ยุคนี้ก็ยิ่งมีอะไรเยอะแยะไปหมด แต่เราก็ต้องปรับตัวเพื่อมันมันให้มันสมดุลกับสังคม มันจึงจะอยู่ได้อันไหนที่ไม่เหมาะไม่ควรก็ละทิ้งมันไปสลัดสลัดวางมันไป ความคิดความรู้สึกที่มันก่อให้เกิดทุกข์ทางใจก็สลัดมันทิ้งไปบ้างนะไม่ต้องไปกักเก็บมัน แต่การสลัดความคิดเนี่ย มันเกิดจากตัวตัวปัญญาคือรู้ตัวรู้นี่แหละว่าเพราะคนเรามันจะเปลี่ยนยาก คนเรามันจะมีสองอย่างที่ทำผิดก็คือ ทำโดยไม่รู้ว่ามันผิด อันที่สองคือรู้มาผิดผิดมันก็ทำผิด ไอ้รู้มาผิดผิดมันเกิดจากประสบการณ์เกิดจาก สังคมจัดวางมา เราก็เชื่อกันมา สุดท้ายปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราทำมามันผิด ก็เหมือนวิทยาศาสตร์นั่นแหละวิทยาศาสตร์อันแรกๆก็ทดลองแล้วมันถูก พอเข้าเชิงลึกมันผิดก็ต้องเปลี่ยน เราก็ต้องเปลี่ยนอะไรที่มัน ไม่เกิดประโยชน์เราก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางใหม่ดังนั้นสำคัญก็คือละวางสิ่งที่มัน มันไม่ถูกต้องออกไป เมื่อละวางเสร็จแล้วมันต้องมีทางเดินใหม่ ทางเดินใหม่ที่กำลังจะเกิดกระแสใหญ่เนี่ยก็คือสร้างกำแพง เจ็ดแปดร้อยกิโล <laughs> จริงๆนะมาว่าทำก็ดี แต่ทำให้เป็นการท่องเที่ยวอ่ะทำให้เป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนตลอดแนวไปเลยเดินอยากเดินชมวิวก็ไปเที่ยวกำแพงกำแพงเมืองไทยนี่แหละ ก็ดีถ้าทำมันก็มันก็เกิดการพัฒนาการใหม่ ลงทุนใหม่ ต่อไปก็ต่างคนก็โอเคมันไม่ต้องทะเลาะกันอันนี้ทะเลาะกันกี่ปีแล้วนะ ก็ทำให้มันจบไปเลยแล้วก็ตัดสินใจเพราะจบ ความทุกข์ความเดือดร้อนมันก็จะลดลง ยิ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าขอคนละร้อยเนี่ยสงสัยเงินเหลือเฟือแล้ว <laughs> เจ็ดกว่าร้อยกิโลเนี่ยคนก็อยากจะทำอยู่แล้วแต่ทำให้มันมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยให้มันดูยุคสมัยหนึ่งไปเลยก็ก็เป็นเรื่องดีแต่หมายว่ามันก็เปลี่ยน มันต้องมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไหม ที่มานั่งทะเลาะกัน หวาดผวาวิตกกังวลสิ่งกันและกันทุกคนก็เดือดร้อนนะ แต่มันมีหลักคิดคนอย่างหนึ่งก็คือว่าการประท้วงเนี่ยคนนำประท้วงไม่เคยตาย แต่คนที่ไปร่วมประท้วงส่วนใหญ่ตายประมาณนี้ <laughs> มันก็จะกลายเป็นปัญหาอยู่ ตั้งแต่เราอ่านประวัติศาสตร์มานี่คนพวกหัวหน้าประท้วงไม่เคยตาย แต่คนที่ไปร่วมประท้วงมีสิทธิ์ตายประมาณนี้สสทะเลาะกันในสภาเถียงกันเอาเป็นเอาตาย พอลงจาก ห้องประชุมมากอดคอมานั่งกินกาแฟอยู่ ข้างล่างเนี่ยชาวบ้านจะตีกันอยู่ข้างนอกอ่ะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันบนฐานของของสิ่งที่มัน สร้างความเข้าใจร่วมกันว่าบทบาทหน้าที่แต่ละอย่างละอย่างก็แตกต่างกันออกไป แต่มาก็เลยคิดเหมือนกันเนี่ยพอดีไปเอาหนังสือไปส่งเรื่องยื่นเรื่องกฎหมายของการศึกษาคณะสงฆ์ที่มันเกิดผลอยู่ทุกวันเนี่ย อ้าวข้างในมันเถียงกันเป็นเอาตาย ที่ไหนได้เอ้ย ไม่เป็นไรพี่นิดๆหน่อยๆเฮ้ยนั่งมากินกาแฟด้วยกันข้างหลังหัวเราะกิ๊กๆอยู่ข้างหลังไอ้คนดูดูในจอเถียงกันจะเป็นจะตาย ก็เลยบอกโอ้มันก็ละครชีวิตแต่ละละครก็ฉากหนึ่งดังนั้นทางเลือกใหม่ที่มันดีกว่าก็ ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างสรรค์ภาษาพระก็คือภาวนาก็คือเลือกทางเดินใหม่ที่มันดีกว่าไหมดีจะต้องมันซ้ำซ้อนกันแก้ปัญหาไม่จบไม่สิ้นอ่ะก็เป็นส่วนสำคัญว่าชีวิตเราเมื่อทางเดินเก่ามันไม่ดีก็เปลี่ยนทางเลือกใหม่ ไม่ต้องไปติดใจกับอะไรมันเพราะมันกับสังคมมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนยิ่งทุกวันเปลี่ยนเร็วเกิน เปลี่ยนเร็วมากแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยก็เราก็เลือกทางเดินใหม่แต่ถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย ในหลวงรอเก้าพระองค์ตรัสอยู่เสมอก็คือพอเพียง พอดี คำว่าพอเพียงพอดีภาษาพระก็คือสันโดษ แต่บางครั้งเนี่ยใช้สันโดษในทางที่ผิดก็มี คือสันโดษไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่สันโดษละ คำว่าสันโดษก็คือ สันโดษในการดำรงชีวิตอยู่กับกับสิ่งปัจจัยสี่ที่การดำรงชีวิตอยู่พอเหมาะพอควรพอดีแก่ตัวเอง คำว่าพอดีมันไม่ใช่พอดีเหมือนกันพอดีแต่ละคนก็ต่างกันออกไปความเหมาะความควรแต่ละคน เหมือนมีฐานะดีก็ใช้ชีวิตพอดีกับตัวเองส่วนคนที่ฐานะ ด้อยลงมาก็พอดีกับตัวเองก็มันก็ไม่เดือดร้อน ดังนั้นเป็นสิ่งสำคัญว่าใช้คำว่าแต่พระพุทธองค์ตรัสชัดเจนว่าไม่ให้สันโดษใน ในการพัฒนาคุณธรรมหมายความว่าเหมือนเหมือนคนเราทุกคนนะรับราชการก็อยากจะก้าวหน้าในชีวิตนะ ก็คือในเรื่องของกุศลธรรมไม่ให้สันโดษเพราะอะไรเพราะมันเกิดการพัฒนา เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพราะชีวิตเราก็ใช้ ความรู้ความสามารถที่มันเต็มกำลังที่มีอยู่เพราะว่าชีวิตหนึ่งก็อายุก็ไม่ได้ยาวเนาะ อยู่อยู่มาเนี่ยมันก็หกเจ็ดสิบกว่าปีก็ไปกันหมดละ ช่วงหลังนี่ก็ ดังนั้นเราก็ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ดังนั้นพระองค์ตรัสว่าไม่ให้สันโดษในกุศลธรรม หมายความว่าชีวิตเราก็เกิดการพัฒนาอย่างจนจนเต็มศักยภาพของคนแต่ละคน ดังนั้นก็เป็นส่วนสำคัญว่าในสังคมยุคนี้ ยุคใหม่ นะ ก็ไม่ควรจะสร้างความทุกข์ให้แก่ตัวเอง แม้ ทุกสรรพสิ่งเหมือนโทษทีเหมือนเราอยู่ในป่าในเขา ต้นไม้แต่ละต้นมันก็เติบโตตามตามศักยภาพของมัน เราจะให้เหมือนกันคงไม่ใช่คนแต่ละคนก็ เติบโตตามคุณภาพของแต่ละคนอย่างเต็มกำลัง เพราะสุดท้ายเราก็อยู่คนเดียวนี่แหละเราไม่ได้อยู่เป็นหมู่มากแล้วจะสุขและทุกข์ก็อยู่ที่สภาพการปรุงแต่งของใจเราเองนี่แหละว่าเราจะจัดการบริหารจัดการชีวิตของเราอย่างไร ก็จะถ้าเราดูแลตัวเราดีๆและเข้าใจจึงกล่าวในเบื้องต้นว่า จงมองความจริงจากความจริงอย่ามองความจริงจากความคิดถ้าเรามองความจริงจากความคิดเราจะไม่พบความจริงเราจะพบเฉพาะเหยื่อทางความคิดของเราเท่านั้นแสวงหาเพื่อสนองตอบต่อความคิดความรู้สึกของเรานะ พอสังคมมันไม่สนองตอบเราก็จะมีความรู้สึกของความขัดแย้งกลายเป็นปมเป็นเงื่อนไขของความทุกข์ แต่ถ้าเรามองความจริงเหมือนคุณครูนะเหมือนผู้ตรวจ กรมพัฒนา ชุมชนเราก็คือศักยภาพของแต่ละคนแตกต่างแล้วก็ส่งเสริมเขาให้เจริญเติบโตตามที่ควรจะเป็นเหมือนกันใจเราก็เหมือนกันคนทุกคนก็เหมือนกันถ้าเราจัดวางมองเหมือนคุณครูผู้ฉลาดก็คือเด็กแต่ละคนมีความรู้ความสามารถที่แตกต่างก็ส่งเสริมเข้าไปแต่ละแผนกแต่ละส่วนเขาก็เติบโตอย่างแข็งแรงสังคมเราก็เหมือนกัน อย่าพยายามทำให้คนเหมือนกันเพราะมันผิดวิสัยของความเป็นคน นั้นคนก็มีความแตกต่างมีอิสระเสรีในการใช้ชีวิตก็ให้เขาเติบโต ตามเหมาะตามควร ป่าเขาที่มั่นคง เกิดจากก้อนหินก้อนทรายลำน้ำ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยแต่มันผสมผสานอยู่กันอย่างกลมกลืนก็เป็นป่าดงดิบที่สมบูรณ์ ชีวิตของคนในสังคมก็เหมือนกันถ้าทุกคนต่างเติบโตอย่างเหมาะอย่างควรเราก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้ก็อนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของท่านรองท่านผู้ตรวจส่วนส่วนราชการญาติโยม ที่ไม่มาร่วม ตักบาตรในวันเสาร์ก็ขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงจงหลอมรวมเป็นตบะเป็นปรวะปัจจัย ให้ทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละต่อตั้งธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ ริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัญจันตุสัมปโรโควินัสตุมันภวัตวันตรายโยสุขิเทขายุโก ทันสีเลสเนจังวุตตามปจายโนจันตารโอตัม วันตันติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัมปมังคลังราคัน วตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุพมังคลังรากันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคลัง กันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
พนมมือ ค่ะนี้ก็เริ่มตักบาตรกันแล้วนะคะ ทางฝ่ายสงฆ์พระครูปริยัติกิจธำรงนะคะ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ นะคะ แล้วก็ ทางท่านวีระชัยประเสริฐโสรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะนำตักบาตรนะคะ ใน วันนี้นะคะ โดยคุณ ก็มีตักบาตรทั้งสองฝั่งนะคะ วันนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกก็คนมาน้อยนะคะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังมาร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรนะคะก็เรียนเชิญทุกท่าน มาร่วมทำบุญตักบาตรกับโครงการผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างทุกๆวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
มามาจะได้เป็นการความดัน
ก็ทำไมแต่มามารู้ว่าลูกชาติ
ทำไมจะมามา
มีอาหารอนาคต เตรียมได้อนาคต
เปียกก็นี่ ตายตาย มันอันนี้ด้วยอ่ะมันเปียกจนล้วงสยาม เออด้วย เปียกแล้วมันเป็นผ้าสีด้วย
คุณตูน
สาวไม่ยอมมา
โตแล้ว
โตแล้ว
ไปตามรอง มาน้อย
ทุกคนก็โครงการตักบาตรผู้ว่าพาแต่งผ้าไทยตักบาตรกับช้างก็มา วันนี้ค่อนข้างที่จะบางตานะคะ ก็เกี่ยวกับภาวะอากาศนะคะ ทุกคนเนาะ ก็วันนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญให้กับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ผลบุญจากเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มินขอตัวลงไหลก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า ใส่บาตร